มันกวดอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วแต่เพื่อนเจ็บอยู่
มันแม่มาอ่ะ
ไม่นี่
อืม
เออใส่อัดเข้าไปอย่างนั้นอะ แต่พูดถึงมันไม่ต้องผ่าใช่ไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันอักเสบอ่ะ
ไม่มันไม่ต้องผ้าแพร่ความมันเนี่ย ไม่ต้องผ้า
ไอ้ตัวเองอะเรียกเพื่อนได้นะไปตัว
แน่แน่นัว
แสงหมึกเหรอ
อืม
ติดติดตัวนะดูใจโอ้ยดูใจ เฮ้ยเด่นดูใจมัน
โอ้ดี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 อย่าอย่าอย่าทำมันจะทำมันที่เป็นใดนั้น
ให้มันถีบเหรอ
เออปล่อยมันที่เป็นใดคลุกเข้าไปในแผลมัน
อืมเจ็บจับเลยไอ้มันชอบ เวลา เวลา เวลาโดนเตะโอเค
ก็ให้เข้าใจว่านมมันบวมว่าเออ นมมันอีเกิด
เป็นนั้นเลยเป็นเป็นเป็นน้ำเรื่องออกอย่างแรกเป็นน้ำเรื่องน้ำเรื่อง
โอ้ยจนว่าได้กลิ่น ถึงรู้ว่านมเพื่อนเน่าแม่เอ้ย
ไม่ก็เอาแต่ไม่เป็นแน่นอนแต่ก็อย่านอนเลย
เออได้อย่านอนไม่ไม่กันแม่งวันกับแม่นมัว